ครับ สวัสดีครับ โอมจาก ohmmu35854 นะครับ ก็ พูดมาก็หลายตอนนะ แต่ทำไมลืมอุปกรณ์พื้นฐานที่แบบว่า <laughs> อยู่ติดตัวเราตลอดทุกการวิ่งนะ ก็วันนี้มาพูดถึงกางเกง วิ่งนะครับของ Decathlon นะครับ ชื่อรุ่นเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน เขาไม่ได้บอกชื่อรุ่นไว้อะเด็กกลายเป็นว่ามันเป็น เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ มันเป็นกางเกงแบบ เขาบอกเป็นกางเกง Trail อะกางเกงขาสั้นทรงหลวมใส่วิ่ง Trail สำหรับผู้ชาย แค่นั้นเอง ผ้านี้แบบว่า ไม่รู้เห็นปะนะ เป็นรูพรุนและโปร่ง เดี๋ยวหาไฟมาแป๊บ เนี่ย เห็นความโปร่งไหม ซึ่งมันใส่สบายมากๆอ่ะ แล้วมันก็ ยังไงดี ค่อนข้าง มีความเบาอ่ะ มันจะพลิ้วๆ มันจะไม่แบบ เป็นก้อนๆแข็งๆหนักๆ เวลาใส่อ่ะ ก่อนหน้านี้ ที่ผมใช้ของ Decathlon นะครับ ช่วง 2-3 ปีที่แล้วที่วิ่งใหม่ๆเนี่ย ผมก็ซื้อ เหมือนเป็นกางเกงรุ่นถูกสุดของเขาอะนะ ก็จะตัวละ100กว่าบาทอะไรเงี้ยจำไม่ได้ว่า ผมคุ้นๆว่าไม่100ก็140บาทอะนะ ซึ่งผมก็ซื้อตุนไว้เลย เพื่อให้แบบว่าตอนนั้นฟิตไง จะได้ไม่ต้องซักผ้ากันบ่อยๆ มีแม่ง7วันเลย มีแม่ง7ชุด พร้อมออกไปวิ่งทุกวันได้7วันนะครับ ตัวเก่ามันจะเป็นเหมือนผ้า มันเป็นผ้าร่มธรรมดา มันจะไม่ค่อยแบบ เนี่ยมันจะทึบๆหน่อย มันจะไม่ได้แบบว่าโปร่ง โปร่งเหมือนตัวใหม่อ่ะ เป็นหนึ่งข้อที่ชัดเจนแล้ว แล้วก็ อีกางเกงตัวเก่าเนี่ย เขามีกระเป๋าให้แค่หนึ่งอย่างก็คือ เนี่ยกระเป๋าตรงเอว หนึ่งอัน กระเป๋าเล็กๆอย่างเงี้ยไว้ใส่ ผมก็ใส่ได้แค่ไม่กุญแจก็ไม่ใส่ได้แค่กุญแจก็ใส่ได้เหรียญ ไว้ขึ้นรถเมล์หรือว่า แบงค์20อะไรเงี้ยใส่ได้แค่แบบ เนี่ยพื้นที่ใส่มันมีแค่เนี้ยผมก็ใส่ได้แค่กุญแจกับแบงค์อะอย่างอื่นใส่ไม่ได้เลย ซึ่งมันก็ทำงานได้ดี <laughs> ตามไอ้นี่ตามความเหมาะสมของมันแหละครับ ตามราคามันนะ เพราะว่า ด้วยราคาแค่นั้นผมว่าผมใช้งานมันคุ้มมากแล้วอะ <laughs> วิ่งมากี่ปีแล้ววะ 2-3 ปีกับไออีกางเกง กับเสื้อเซ็ตเนี้ย ซึ่งมันก็ ค่อนข้างโอเคอยู่ แต่มันก็จะมีปัญหานิดนึงของผมก็คือเหมือนเป็นพวกเด็กอ้วนขาเบียดอะครับ ก็จะแบบว่า เหมือนกางเกงมันจะแบบ ล่นๆขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะแบบมีการเสียดสีกันนิดนึงมันพอมันไม่ค่อยเข้ารูปเข้าขาเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นผมซื้อเป็นไซส์ L มั้ง เพราะตอนนั้นอ้วนอยู่ ก็ขามันก็จะบานๆกว้างๆใหญ่ๆหน่อย แล้วเวลาวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งไปเล่นนานๆเนี่ย พอด้วยความที่มันไม่แนบสนิทกับขานะ มันก็จะแบบว่า ขาเบียดอะแหละ ขาสีกันอะมันถ้าวิ่งไกลๆเกินแบบว่า 20-30 กิโลขึ้นไปกลับบ้านมานี่หน้าขาแบบแดง บางวันก็แบบ ไม่เหมือนแบบมันก็เป็นคล้ายๆรอยแผลถลอกอะไรเงี้ย ซึ่งพอ มาเป็นกางเกงตัวใหม่เนี่ย ผมก็ลดไซส์ลงเป็นไซส์ M เนาะมันก็เข้าขามากขึ้น ก็ไม่มีวิ่งยังไงก็ไม่มีปัญหาไอ้นี่เลย ไม่มีปัญหาแบบกางเกงสีอ่ะ เพราะว่า เหมือนมันเข้ารูปแล้วมันไม่ล่นมันไม่ล่นขึ้นลงมันไม่อะไรแล้วมันก็คือแนบขาไปดีพอดีอะไรเงี้ยก็จะแบบสบายดี และสิ่งหนึ่งที่ผมรักในกางเกงตัวนี้ก็คือจากที่ปกติเนี่ย ผมจะต้องมีเสื้อแบบ เหมือนอารมณ์เป้น้ำอ่ะไว้ใส่ของใช่ไหมเพราะว่ากางเกงไอ้นั้นอ่ะมันใส่อะไรไม่ได้เลย ก็ เนี่ยครับ กางเกงตัวนี้แก้ปัญหา <laughs> ทุกอย่าง เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีดังนี้นะฮะ ช่องใส่ด้านหน้านะ อันนี้เป็นด้านหน้านะ จะเป็นผูกของด้านนอก เนี่ยช่องหน้าใช่ไหม หนึ่งช่องละ ก็ใส่จงใส่เจลใส่อะไรทั่วไปได้อยู่ แล้วก็มันจะมีช่องตรงข้างในตรงกลางตรงเนี้ย เป็นช่องซิป ผมก็ ใส่กุญแจใส่เหรียญใส่อะไรก็ในนี้เอา แล้วก็ รูดนะปึ๊ด โอเคหนึ่งช่องผ่านไป แล้วก็ด้านข้างเนี้ย ก็มีอีก2กระเป๋า เนี่ยข้างนี้ข้างนี้ นะด้านข้างกระเป๋าข้างก็มีอีก2กระเป๋า ไว้เหน็บเจลเหน็บอะไรก็ว่ากัน แล้วก็ เนี่ยมีกระเป๋าด้านหลังอีกอันนึง ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็ ผมเอาไว้ใส่มือถือ เนี่ย แต่มันอาจจะไม่ใช่ซิปกันน้ำนะก็ผมก็จะมี ถุงซิปล็อก ใส่มือถืออีกทีนึงม้วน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 ไว้ แล้วก็ใส่ในกระเป๋าอีกทีนึง เรียบร้อยพร้อมลุย ดังนั้นเลยครับ ซึ่ง พอสักประมาณซื้อมาประมาณเดือนหนึ่งละแล้วผมก็ไปซื้อ มาเพิ่มอีกแล้ว แต่อันนี้ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยก็คือเป็น500บาทก็จะทยอยทยอยซื้อเพิ่มเดือนละตัวเดือนละตัวอะไรเงี้ย ซึ่งก็ อ๋อแต่อันนี้ก็มีซับในด้วยนะ ตาม อันนี้ของ Decathlon ก็ ตัวที่แล้วก็มีแต่ผมก็ จะได้ไม่ต้องซื้อกางเกงในแยกนะครับก็ใช้แค่นี้ก็ เพียงพอต่อการวิ่งแล้ว เนี่ยข้อที่ผมเลิฟมากก็คือ มันพกของได้ด้วยเนี่ยแหละแล้วก็เนื้อผ้าที่โปร่งเบาสบายมากขึ้น ผมแบบวิ่งสบายวิ่งพลิ้วเลย แต่ก็มีข้อสังเกตก็คือ การระบายน้ำก็คือไอตัวผ้าตัวนี้โปร่งระบายเร็วอยู่หรอกแต่ว่า อีขอบ ที่เป็นขอบกางเกงเนี่ยกลายเป็นว่าส่วนอมน้ำจะเป็นเหลือแค่ตรงนี้จากที่แบบว่าถ้าเป็นกางเกงตัวเก่ามันก็จะอมน้ำอยู่ทั้งตัวนะ นั่นแหละครับ ก็เลิฟมากเชียร์ให้ไปตำกันนะ <laughs> สำหรับมนุษย์ที่ขี้เกียจ พกไม่สิถ้าแบบขี้เกียจใส่เป้น้ำอะรู้สึกว่าไม่ค่อยคล่องตัวหรือว่าอึดอัด ไม่อยากแบกของอะไรเยอะที่ไม่ได้แบบว่าจำเป็นต้องแบกน้ำแบกนู่นแบกนี่อะไรเงี้ยสมมุติถ้าเรามี อะไรนะมีไอถุงน้ำไอ้นั่นน่ะก็ ใส่ไว้กระเป๋าหน้าก็ได้กระเป๋าหน้ายืดๆเนี่ย ก็เสียบไว้ปุ๊บแล้วก็ไปวิ่ง ก็พอได้อยู่นะ แล้วก็ไว้เจล จริงๆหลังๆพอเป็น cashless society อย่างเราก็ เข้าเซเว่นก็โหลดแอปเซเว่นไว้ก็ปีดจ่ายแล้วก็จบเนอะแล้วก็วิ่งต่อได้แล้ว หลังๆก็อันนั้นมันก็ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น จริงๆตัวนี้คุ้มมากครับ แต่รุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ Trail ก็มีนะแต่ว่า ข้อขัดใจผมก็ ซื้อมาลองแล้วตัวหนึ่งเหมือนกันก็จะเป็น Kiprun อีกตัวหนึ่ง เป็นผ้าสไตล์โปร่งๆสบายเหมือนกัน ผ้าผิวมากอะโคตรเลิศ ชอบมากๆ เพียงแต่ว่าเขาทำกระเป๋ามาแบบว่า <laughs> ทำกระเป๋าแบบ กระเป๋ามันจิ๋วมากเลยอะกระเป๋ามีแค่กระเป๋าจิ๋วข้างหลังเนี่ย ซึ่งมันก็ใส่อะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่อะ เนี่ยกระเป๋ามันเล็กมากเลย นั่นแหละครับก็ เอ๊ะตัวนี้จำเป็นราคาไม่ได้แฮะ ก็ผมเชียร์เป็นตัวกางเกง Trail ตัวนี้ครับ ฝากมาในอ้อมใจด้วยครับ จากที่ <laughs> เคยซื้อตุนไว้ประมาณเดือนละ 2-3 ตัว 4 ตัวนะก็อันนี้ก็ตกเป็นว่า <laughs> ซื้อเก็บเดือนละตัวแล้วกันแล้วก็จะได้มีครบ7วันนะ <laughs> ก็หวังว่า Decathlon จะไม่เปลี่ยนรุ่นเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ามีรุ่นไอ้รุ่นที่แล้วก็ดีแต่ว่า ผ้ามันจะหนากว่านี้หน่อยแล้วก็ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า รุ่นนี้ดีครับเชียร์ ก็ขอจบ การรีวิวไว้เท่านี้ครับแล้วก็ เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ ช้อปปิ้งอย่างมีความสุขแล้วก็วิ่งอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ